นะครับอ่าเนื้อนวะ นะครับ หน้ากากเงินเหรียญเสมาชินบัญชรนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับปลุกเสกเมื่อวานนะครับ วัดอุปถัมภ์นะครับ ปลุกเสกที่วัดเกตชัยโยเลยนะครับ ทุกคนนะครับ เหรียญสวยมากนะครับ มวลสารดีนะครับ วาระดีนะครับ นะครับ วัดอุปถัมภ์นะครับ โครงการอุทยานพระใหญ่นะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ปลุกเสกที่ อ่างทองเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มีเก็บคนละเหรียญ อยากให้ทุกคน มีไว้บูชานะครับ ของผมเนี่ยได้มาหนึ่งลังนะครับหนึ่งร้อยองค์นะครับ แบบนี้ครับทุกคน กล่องสวยมากนี่ นะเข้ามาดูตัวอย่างนิดนึงครับ เข้ามาดูหน่อย อันนี้นะครับ ตัวอย่างเหรียญ สวยไหมครับ ดูกล่องก่อนนะ โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมข้างใน นะครับ ดูพร้อมกันนะครับ ปลุกเสกเมื่อวานนะครับ พิธีดีมากนะครับ โอเค อันนี้กันกระแทกเราไม่มีอะไร อันนี้ อะไรเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ทุกคนนะครับ คว่ำหน้ามาแบบนี้ นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะไปค้าในไลฟ์นะครับ เพราะว่าเราน่าจะเป็นประมูลแล้วก็ปิดด่วน นะครับ อ่ะอันนี้ นะครับ สีฟ้า อ๋อ เนื้อนวะนะครับอ่าเนื้อนวะ นะครับ หน้ากากเงินครับ สวยมาก อันนี้น่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ กล่องม่วงเนี่ยกล่องเล็ก เดี๋ยวนะครับ ให้ชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามในไลฟ์สดนะครับ อืม อันนี้รายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเดี๋ยวผมไปดูใบรายการก่อนนะ <laughs> นะครับ นี่ได้มาสองเหรียญแบบนี้ อ่านะครับ คว่ำหน้าแบบนี้เป็นเนื้อเงินแน่นอนครับ นี่นะครับ เนื้อเงินนะครับ เหรียญสวยวาระดีนะครับ วัดจัดสร้างแบบนี้นะครับ และก็ออกตรงวัดด้วยนะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ